เมืองหนังโนรา อู่นาข้าว พราวน้ำตก แหล่งนกน้ำ ทะเลสาบงาม เขาอกทะลุ น้ำพุร้อน คำขวัญของจังหวัดพัทลุงที่บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ของท้องถิ่น ดินแดนแห่งศิลปะวัฒนธรรมและประเพณี เมืองอู่ข้าวอู่น้ำ เมืองที่มีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน จังหวัดพัทลุงตั้งอยู่กึ่งกลางของภาคใต้ฝั่งตะวันออก ห่างจากกรุงเทพมหานครตามเส้นทางหลวงหมายเลข 41 ระยะทาง 856 กิโลเมตร มีเส้นทางรถไฟสายใต้ผ่านใจกลางจังหวัด และมีสถานีขนส่ง1แห่ง หากเดินทางโดยเครื่องบิน สามารถเลือกสนามบินจังหวัดใกล้เคียงได้ 3 แห่ง คือ สนามบินตรัง สนามบินนานาชาติหาดใหญ่ และสนามบินนครศรีธรรมราช เขตการปกครอง แบ่งออกเป็น 11 อำเภอ 65 ตำบล 670 หมู่บ้าน มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 74 แห่ง ได้แก่ องค์การบริหารส่วนจังหวัด 1 แห่ง เทศบาล 49 แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล 24 แห่ง มีจำนวนประชากร 524,818 คน ขนาดพื้นที่ 424.47 ตารางกิโลเมตร มีรายได้เฉลี่ย 72,629 บาท 89 สตางค์ต่อคนต่อปี รายได้เฉลี่ยครัวเรือน 22,244 บาท 27 สตางค์ต่อครัวเรือนต่อปี อาชีพหลักคือเกษตรกรรม คิดเป็นร้อยละ 47.29 ของประชากร การท่องเที่ยว จังหวัดพัทลุงมีทรัพยากรด้านการท่องเที่ยวที่หลากหลาย ประกอบด้วย สถานที่ท่องเที่ยวประเภทธรรมชาติ เขา ป่า นา เล สถานที่ท่องเที่ยวเชิงวิถีชุมชน สถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรม ประเพณีที่สืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน การบริการมีโรงแรมและที่พักกว่า 150 แห่ง จำนวนห้องพักกว่า 2,500 ห้อง ที่พร้อมให้บริการนักท่องเที่ยวและผู้มาเยือน องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบหนึ่ง ซึ่งมีพื้นที่ครอบคลุมทั้งจังหวัด มีอำนาจหน้าที่ในการจัดบริการสาธารณะให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัด ตามที่กฎหมายกำหนด เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีอาชีพและรายได้ที่มั่นคง ตลอดจนรักษาวัฒนธรรมท้องถิ่นอันดีงามให้คงอยู่สืบไป องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงมีโครงสร้างการบริหารแบ่งออกเป็น2ฝ่าย ดังนี้ 1. ฝ่ายบริหารประกอบด้วยข้าราชการการเมือง นำโดย นายวิสุทธิ์ ธรรมเพชร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง นายสมชาย อินปาน และนายวงรัตน์ เพชรตีบ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง พร้อมด้วยเลขา ที่ปรึกษา และที่ปรึกษาพิเศษนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง 2. ฝ่ายสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง นำโดย นายโชค หนูสิงห์ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง นายประภักษ์ ชูทิพย์ และนายสมใจเทพหนู รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง นายสันติแสงทอง เลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง พร้อมด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง รวมทั้งสิ้น 30 เขต ข้าราชการประจำ นำโดย นายภานุมาตร รัตนอุบล รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด รักษาราชการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง นายสิทธิศักดิ์ ศักดิ์ศรี รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ ในสังกัด ภายใต้วิสัยทัศน์ที่กำหนดไว้ว่า คนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีเศรษฐกิจมั่นคง ดำรงวัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่อให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ดังกล่าว องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานด้วยนโยบาย 9 ด้าน ดังนี้ 1. ด้านโครงสร้างพื้นฐานและการจัดบริการสาธารณะ โดยการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเครือข่ายคมนาคมให้มีมาตรฐานและปลอดภัย โดยคำนึงถึงความจำเป็นและความต้องการของประชาชนให้ทั่วถึง รวมถึงการจัดบริการสาธารณะที่สะดวกต่อการใช้บริการของประชาชน 2. ด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว โดยการพัฒนาจังหวัดพัทลุงให้เป็นเมืองน่าเที่ยว น่าลงทุน เศรษฐกิจเติบโตบนฐานทรัพยากรของจังหวัดพัทลุง สนับสนุนกลุ่มอาชีพเพื่อยกระดับสินค้าโอท็อปสู่ตลาดโลกผ่านระบบออนไลน์ 3. ด้านสาธารณสุข โดยการพัฒนาจังหวัดพัทลุงให้เป็นเมืองคนสุขภาพดี ด้วยการจัดตั้งกองสาธารณสุข รับถ่ายโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เพื่อยกระดับการให้บริการที่มีมาตรฐานสูงขึ้น เช่น การให้บริการทันตกรรมเคลื่อนที่ให้ครอบคลุมทุกความต้องการ การยกระดับบทบาทของกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดพัทลุง ให้สามารถดูแลคนพิการ ผู้สูงอายุที่จำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟู และผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงได้อย่างมีประสิทธิภาพ 4. ด้านการศึกษา โดยมุ่งสร้างโอกาสทางการศึกษา และพัฒนาการจัดการศึกษารูปแบบใหม่ที่ทันสมัย นำเมืองลุง เมืองการศึกษาสู่สากล ส่งเสริมและพัฒนาคนพัทลุงให้มีคุณภาพ มีความรู้ คู่คุณธรรม 5. ด้านการกีฬา โดยสนับสนุนและส่งเสริมการขับเคลื่อนเมืองกีฬา Sport City โดยการพัฒนาสนามกีฬาให้ได้มาตรฐาน ส่งเสริมการแข่งขันกีฬานักเรียน นักศึกษา และประชาชน รวมถึงการจัดมหกรรมกีฬาระดับชาติและนานาชาติ 6. ด้านการจัดระเบียบชุมชน สังคม การรักษาความสงบเรียบร้อย และการบรรเทาสาธารณภัย โดยการยกระดับการจัดระเบียบชุมชน สังคม และการบรรเทาสาธารณภัย ให้พัทลุงเป็นเมืองปลอดภัย Safety City โดยระบบ CCTV ที่ทันสมัย ประชาชนเข้าถึงระบบการแพทย์ฉุกเฉิน หรือ 1669 ได้อย่างรวดเร็ว ครอบคลุมทุกพื้นที่ 7. ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยการส่งเสริมสนับสนุนให้พัทลุงเป็นเมืองสีเขียว พัทลุง Green City ประชาชนมีส่วนร่วมในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพิ่มการพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืน 8. ด้านศาสนา ศิลปวัฒนธรรม จารีตประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยการส่งเสริมให้เมืองลุงเป็นเมืองวิถีวัฒนธรรมยั่งยืน Slow Life City จัดให้มีลานบ้าน ลานเมือง ลานวัฒนธรรม สนับสนุนให้มีการสืบทอดงานประเพณี วัฒนธรรม และภูมิปัญญาสู่ลูกหลาน 9. ด้านการบริหารจัดการองค์กร โดยการพัฒนาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงให้เป็นองค์กรที่ทันสมัย Smart อบจ. และเป็นศูนย์กลางความร่วมมือการทำงานของทุกภาคส่วน โดยมีฐานข้อมูลที่ทันสมัย
เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาจังหวัดพัทลุง โดยให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึง ภายใต้หลักคิดด้วยกันทำด้วยกัน สู่พัทลุงมหานครแห่งความสุขครับ